สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่อง แม่เตรนะคะ เลขฝันนะคะท่านผู้ชมค่ะก็อ่ะ ฝากตามเลขสูตรด้วยนะคะเลขคุณยายเลขสูตรคุณยายก็ลงไปแล้วนะคะแล้วก็เลขสูตรแอดก็ลงไปแล้วนะคะลงลงเร็วเลยนะคะสูตรแอด แล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นโค้งสุดท้ายเลยเลขฝันนะคะ อืม ฝันเกี่ยวกับตัวเองนี่แหละนะ ฝันว่า กลับไปทำงานที่เดิมนะคะแล้วก็เห็นบ้านหลังเดิม แล้วก็ อาจจะมีเลขตัวเดิมนะ แต่ว่าฝันว่ามีคนเอาสร้อยมาให้บอกมีคนบอกบอกอีกคนบอกว่าเออเอาเอาให้หมดเลยเอาให้หมดเลยประมาณนี้นะเลขเกี่ยวกับแอดนะ แอดชอบอายุอยู่นะแล้วก็เลขเบิ้ลนะ อืม เนาะ อายุนะคะ อืม อันนี้อายุนะ แต่ ทีนี้ แล้วก็จะมีเหรียญนะคะ เหรียญหลวงปู่เหมือนรูปไข่แบบนี้แหละ แล้วก็มีแบบนี้เนาะ แล้วแอดก็เลยหักออก อืมหักออกแล้วแอดก็เลย มองไปเห็นตัวเลขนะคะ บางคนอาจจะว่าตัวเดิม นะ นี่คือเลขฝัน นี่คืออายุของแอดนะคะที่ได้สร้อยเนาะ ที่แบบได้สร้อยได้สร้อยได้สร้อยไง เผื่อมีใครชอบเนาะ เอ่อเลขสูตรลงไปแล้วนะคะใครชอบก็ไปตามนะคะ รู้สึกว่าจะมี นี้อยู่นะแต่ว่าเราก็อะไรนะไปกับสระบุรีแล้วเลี้ยวหัวเนาะ อ่ะสังเกตว่าตัวเลขที่เห็นนะคะจะมีสองเอ่อมีสองมีศูนย์มีแปดมีศูนย์เหมือนเลขจะหาบนะคะถ้าไม่เบิ้ลก็หาบนะ งวดนี้เพราะว่าผลออกที่ผ่านมาใช่ไหมศูนย์สี่ศูนย์สี่แปด แปดศูนย์ใช่ไหมอ้าวเลขตัวเดิมนะนี่ อ่ะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ <coughs> อันนี้ก็เป็นแค่แนวทางนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะเป็นเลขฝันนะคะเลขที่เห็นนี่ก็คืออยู่เหรียญนะ อ่าเหรียญหลวงปู่นะคะ หลวงปู่ ทุกท่านรู้นะถ้าเอ่ยนามเราจะไม่เอ่ยนามนะจ๊ะเพราะว่าไม่รู้ว่าเอ่ยนามได้ไหมเนาะ อ่าสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลลาวนะจ๊ะใครชอบเลขฝันของแอดอ่ะ ก็ตามนะคะทั้งหมดทั้งปวงบุญดวงวาสนาของตัวเราเองนะคะทีแรกก็ว่าจะไม่ลงอยู่นะเลขฝัน ตั้งแต่ฝันยกป้ายขึ้นเนาะก็ก็มาอยู่นะ แล้วแล้วต่อมาก็ฝันแบบเป็นปริศนาปริศนามีครั้งนี้แหละฝันเห็นเป็นตัวเลขมานะคะแต่ว่าเห็นก็เห็นเห็นสี่ตัวแบบนี้เนาะ อ้าวเอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะเผื่อใครเอาไป เอ่อ เสี่ยงโชคหลายๆวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะ อ่ะก็ลองไปวิเคราะห์ไตร่ตรองนะจ๊ะ